สวัสดีค่ะเพื่อนๆหมามีนัทเองนะคะ วันนี้นะคะหมามีนัทจะมาเล่าเคสของสิงคโปร์เคสหนึ่งนะคะ ที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะหมามีนัทได้เขียนไว้ในเพจค่ะ เป็นเคสเกี่ยวกับคุณพ่อและลูกสาวนะคะ ที่เขาเสียชีวิตโดยลำพังในแฟลตบ้าน HDB ที่สิงคโปร์นี่แหละค่ะ เคสนี้นะคะเพื่อนๆเพิ่งเกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองค่ะ เป็นเคสเกี่ยวกับชีวิตนะคะ ที่ขึ้นไปอยู่จุดสูงสุด แล้วก็ตกลงมาอยู่จุดที่โดดเดี่ยว แล้วก็เศร้าสร้อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ มีคอมเมนต์ของเพื่อนๆคอมเมนต์หนึ่งนะคะเพื่อนๆบอกว่าเคสนี้นะคะ ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่ชีวิตเขาจากจุดสูงสุดลงมาจุดที่เหมือนจะต่ำสุดเลยนะคะ ก็คือมีปัญหาทางสุขภาพจิต น่าจะเกิดมาจากโรคซึมเศร้านะคะเพื่อนๆ ซึ่งหมามีก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแล้วก็เห็นด้วยมากเลยนะคะ ก็เลยคิดว่าเคสนี้นะคะ น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็เลยนำมาเล่าให้ฟังค่ะ เหตุนะคะก็เกิดจากว่ามีบ้านอยู่หลังหนึ่งนะคะเพื่อนๆมีคุณยายเขาอาศัยอยู่คนเดียวค่ะ อยู่ตึก HDB นี่นะคะ วันหนึ่งนะคะ ก็มีหยดน้ำเหมือนเลือดแล้วก็น้ำหนองค่ะเพื่อนๆหยดลงมาจากฝ้าบนบ้านของเขา เขาก็เลยโทรไปหาลูกชายว่าให้มาตรวจสอบดูให้หน่อยว่ามันคืออะไรกัน ลูกชายมาก็รู้สึกว่ามันผิดปกติมันเหม็น ก็เลยแบบโทรไปหาตำรวจค่ะตำรวจเขาก็เลยมาตรวจสอบค่ะ พอตำรวจมาตรวจสอบใช่ไหมคะ ถึงรู้ว่าน้ำอันนั้นคือน้ำหนองค่ะเพื่อนๆเขาก็เลยขึ้นไปตรวจสอบบนบ้านที่อยู่ชั้นบนนะคะ ซึ่งต้องช็อกไปกว่านั้นก็คือพบว่าคนที่อยู่บ้านชั้นบนเขาได้เสียชีวิตไปแล้วทุกคนในบ้านนะคะเพื่อนๆสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็เมื่อตำรวจเข้าไปตรวจสอบใช่ไหมคะ ก็พบว่าคนที่เสียชีวิตมีอยู่2คน คนแรกก็คือเจอในห้องเป็นผู้ชาย ซึ่งดูลักษณะแล้วเหมือนจะย่อยสลายไปแล้วค่ะเพื่อนๆซึ่งเสียชีวิตไปนานแล้วไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าเขาอายุเท่าไหร่นะคะ ส่วนอีกคนนึงเจออยู่ที่ห้อง living room นะคะ ก็คือเพิ่งเสียชีวิตไปค่ะ จากการตรวจสอบนะคะ พบว่าคนที่เสียไปก่อนเป็นพ่อของผู้หญิงที่อยู่ด้านนอกค่ะ ซึ่งพ่อนะคะเขาเป็นคนดูแลลูกสาวคนนี้ ซึ่งลูกสาวที่เสียชีวิตอยู่ใน living room นะคะ เขาอายุ 47 ปีค่ะเพื่อนๆว่าลูกสาวที่เสียชีวิตไปมีปัญหาสุขภาพจิต แล้วครอบครัวนี้นะคะก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยค่ะ ก็คือเขาจะอยู่แต่ในบ้าน มีพ่อคอยดูแลลูกสาว ซึ่งเรื่องเศร้าก็คือพ่อเขาคงจะเสียชีวิตไปก่อน แล้วลูกสาวก็คือช่วยตัวเองไม่ได้ ก็เลยเสียชีวิตตามมานั่นเองค่ะ พอข่าวนี้แพร่ออกไปใช่ไหมคะ ก็มีเพื่อนๆของผู้หญิงคนนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาเล่าเรื่องให้ฟังว่าจริงๆ ผู้หญิงที่เสียชีวิตไปอายุ 47 ปีที่มีปัญหาสุขภาพจิต จริงๆ เขามีโปรไฟล์แล้วก็ประวัติที่ดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ คือผู้หญิงคนนี้เขาเคยเรียนจบที่ NUS หรือ National University of Singapore ก็คือมหาวิทยาลัยแห่งชาติของสิงคโปร์เลย เรียนจบ Master Degree ก็คือปริญญาโทเลยนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ เขายังเรียนจบ PhD หรือว่าระดับด็อกเตอร์จากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ด้วยค่ะ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีมากๆแห่งหนึ่งของโลกเลยนะคะ หลังจากเขาเรียนจบแล้วเขาก็ไป ทำงานเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่ที่ฝรั่งเศสค่ะเพื่อนๆแต่จับพลัดจับผลูนะคะ เพื่อนๆเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเพื่อนคนนี้ถึงได้ย้ายจากการเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่เมืองนอกกลับมาอยู่กับพ่อที่บ้านที่เซงกัง ประเทศสิงคโปร์โดยลำพังแล้วก็ยังมีปัญหาสุขภาพจิตนะคะ ข่าวสุดท้ายที่เพื่อนๆรู้นะคะก็คือเขาเหงามากแล้วก็เศร้ามากใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว หลังจากที่คุณแม่เขาเสียชีวิตไปเมื่อปี 2016 ค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ไม่ได้ข่าวอะไรของเขาเลย จนไม่ได้ข่าวอีกทีตอนที่เขาเสียชีวิตค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะเพื่อนๆเธอยังเคยเขียนบล็อกส่วนตัวนะคะ เกี่ยวกับความรู้สึกเหงาในการใช้ชีวิตต่างประเทศด้วยค่ะ นี่แหละค่ะก็เป็นชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ จากจุดที่เขาเคยอยู่สูงสุดจบกระทั่ง PhD นะคะ มีงานมีการที่ดีทำค่ะเพื่อนๆแต่สุดท้ายก็กลายเป็นเหมือนกับมีปัญหาสุขภาพจิต เราก็ไม่รู้ว่าเขาเจออะไรมาบ้างนะคะเพื่อนๆจนต้องมาเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวและลำพังไม่มีใครรู้กับพ่อของเขา ซึ่งเป็นคนดูแลตัวเขาเองในแฟลตที่บ้านสิงคโปร์ค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆชีวิตนะคะไม่มีเราไม่รู้อนาคตเลยค่ะ เราทำได้แค่เพียงต้องพยายามดูแลจิตใจของเราให้ดีๆนะคะเพื่อนๆพยายามทำจิตใจให้เรามีความสุขไม่เครียด ไม่ยึดติดกับอะไรมากมายนะคะเพื่อนๆก็หวังว่าคุณเขาแล้วก็พ่อของเขาจะไปสู่สุคตินะคะแล้วก็ขอบคุณที่ให้บทเรียนชีวิตดีๆสำหรับเรา ซึ่งเราก็อยู่ในสังคมสิงคโปร์เหมือนกันนะคะหม่ามี้ก็อยู่ในสังคมสิงคโปร์เหมือนกัน ก็พยายามเรียนรู้หาข่าวมาอ่านเองค่ะ แล้วก็เอามาให้เพื่อนๆฟังแบบนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับผู้ติดตามทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ